ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มากินแกงแคไก่ นะคะ มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ แกง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาปะกันแฮมแล้วนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้ก็ กินแกงแคไก่เพื่อนๆรู้จักหรือเปล่าคะแกงแคไก่ แกงแคไก่เป็นอาหารภาคเหนือค่ะ ก็มีเอ่ออ้อยใส่ ไก่เหนียวนะคะ ผักก็มีหน่อไม้เอ่ออะไรอีก หน่อไม้ เอ่อ มะเขือแล้วก็ผักกาด แล้วก็ ผักชะอม ใบชะพู ผักชีใบเลื่อย แล้วก็เห็ดอะไรอะ เห็ดอะไร เห็ดอะไรอันนี้เขาหั่นเป็นฝอยๆแล้วค่ะ เห็ดมาจากบ้านเรานะคะไม่ใช่เห็ดที่นี่ เขาเรียกอะไรเห็ดบ้านอ้อยเขาเรียกว่าเห็ดเห็ดลม <laughs> เห็ดลม ไม่ทราบว่าภาคภาค ภาคอีสานหรือภาคกลางไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ เห็ดลมนะเจ้า เห็ดลมแห้ง เห็ดลมแห้งเอามาตากแห้งแล้วก็พี่สาวทำให้ค่ะแกก็หั่นหั่นให้เรียบร้อยแล้วถ้าเราแกงเราก็เอามาแช่น้ำก่อน แช่น้ำก่อนเลยแล้วก็เอาไป ลวกนิดนึงก็ได้นะคะ ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ดูแมวก่อนแมวอยู่ข้างนอก มันร้อนค่ะเพื่อนๆร้อนมากวันนี้ร้อน ร้อนจัดจ้านเลย เนี่ย วันนี้มีเตะบอล เตะบอลของยุโรป วันนี้เตะเยอรมันเตะด้วยนั่นพวกเขาเตรียมกันหมดแล้วข้างล่าง เตรียมดูบอลกัน คิดว่าวันนี้สามีกลับบ้านเร็วแน่เลย พอมาดูบอลอืมอร่อยค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วแกงแค ข้าวเหนียว มาด้วยจ้ะ ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆ ขาดไปอย่างหนึ่งก็คือ ถั่ว ถั่วฝักถั่วฝักยาวไม่มี เหนียว วันนี้เยอรมันเตะกับฝรั่งเศสนะคะ ไม่แน่ใจว่าเยอรมันจะชนะไหม อืม ผักกาด อร่อย ผักมันไม่ ผักมันไม่ครบแต่ก็ มีชะพูมีฝักผักชะอมมี เห็ดลม หน่อไม้ มะเขือ ได้แล้วค่ะ ทีแรกอยากกินแกงแคนก หาไม่เจอ แต่ก่อนเห็นร้านร้านไลอานมันมีขายนก นกที่เขาทำ สำเร็จแล้ว ลูกเดี๋ยวนะคะ ลูก อ๋อ ตัวแสบกระโดดขึ้น ระเบียง ข้ามไปฝั่ง ด้านหลังของระเบียง แล้วมันก็จะเราก็จะจับมันไม่ได้เพราะมันอยู่ ไกลมือ ต้องใช้ มีดเอ้ย <laughs> ใช้ปืนฉีดน้ำอ่ะปืนน้ำฉีด พูดใช้มีดโหดจัง <laughs> กลัวมันหล่นลงไปอ่ะ ชิเร็ว ตัวพี่เขาอ่ะ ไม่เคยกระโดดเลย มิ่ง จนน้องอ่ะแสบมาก อ้อยไปจับแมวพากันหัวเราะใส่อ้อยเพื่อนบ้าน พากันเฮ เพราะเขารู้นิสัยแมวแล้ว เขาเขาใส่เสื้อเตะบอล เยอรมันกันทั้งนั้นเลยอะข้างล่างอะ วันนี้สามีก็ใส่ใส่ไปทำงานเลย บ้าบอลมาก เยอรมันเตะ เดี๋ยวถ้าเยอรมัน ยิงเข้าประตูนะคะ เขาจะยิงปืนกันป้อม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 ดีใจกันอะ แต่ไม่รู้ปีนี้จะยิงหรือเปล่าเพราะมันเป็นโควิดอะเนาะ ปกติอืม ที่นี่ถ้าเขาได้เวลาเตะบอลนะคะ เขาจะ ธงอะธงชาติอะ บ้านไหนอยู่ทีมไหนเขาจะแขวนไว้ ธงชาติเริ่มเทิม แต่รู้สึกว่าแถบนี้เยอรมันทั้งนั้น เดี๋ยวเราธงไทยมาติดธงไทยจะหัวเราะ เขามองขึ้นมาอะไรอ่ะ ยุโรปอ่ะน่ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็เชียร์บอลกันเดี๋ยวสามีเข้ามา เริ่มสามทุ่มแล้วมันจะ มันเริ่มแล้วเนี่ย บ้านข้างล่างเขาดื่มกันเลย สนุกแน่เลย ถ้าเยอรมันชนะ ข้อไก่ ไก่ก็อร่อยค่ะ เพราะมันเป็นเป็นไก่เหนียวนะคะ ไก่เหนียวเท่านั้นที่จะอร่อย บ้านเราเรียกผักกาดเนาะ ผักกวางตุ้งก็ไม่ใช่นะคะ มันที่นี่เขาเรียก ผักจอย ผักจอย ผักกาดขาวมันก็ขาวแต่นี่มันเขียว แต่ใบมันก็เหมือนผัก ผักกวางตุ้งอะค่ะ กระโดดอีกแล้วมั้งเนี่ย ไปแล้ว โอเค อืมกินข้าวไปปั้นใหญ่แล้ว ปั้นมาเริ่มเริ่มแล้ว ข้าวนี่อร่อยค่ะ ไว้แช่แค่ชั่วโมงเดียวหรือ ชั่วโมงครึ่ง นึ่งได้เลย นิ่ม ไม่แฉะด้วย ไม่ติดมือด้วย ไม่แฉะ นิ่มอร่อยดี ชูโอเค ใส่รีบยะ บอกทำตัวให้น่ารักนะ เขามองตา ตาเหลือกมา ฉลาดนะคะ เวลาเขาจะกระโดด เขามองซ้ายมองขวาก่อน ว่าแม่อยู่เปล่า <laughs> คอยดูก่อนว่าแม่ไปยัง อืม อร่อย อีกคำหนึ่ง อืม เต้าเบียว วันนี้ไม่ใส่แก้วแล้ว ถ้าใส่แก้วมันก็ มันก็ไม่เย็น ขวดมันเย็นได้นาน อันนี้เขากินกับขวดค่ะ จริงๆแล้ว เดินไปทางประตูแล้ว เขารู้ว่าพ่อเขาจะมาแล้ว ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเชียร์บอล ว่าเยอรมันหรือว่าฝรั่งเศส จะชนะ แต่เมื่อเช้าลูกชายบอกว่า เยอรมันแพ้แน่ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ไปลุ้น ไปลุ้นบอลก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ